ขั้นตอนต่อไปนะก็เป็นวิธีการปั้นนะคะ การปั้นเนี่ย อืม กันเราวันนี้เราจะปั้นให้ดูสองแบบนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวตูนะคะ ที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราเราจะเริ่มต้นด้วยการปั้นก็คือว่าเราจะเอาข้าวตูเนี่ยขึ้นมาแล้วเราจะปั้นเป็นกลมๆแบบที่เรียงไว้อย่างนี้นะคะ ปั้นเป็นรูปกลมก่อนนะคะ จากนั้น อันนี้เราก็จะปั้นยาว เราเรียกว่าพิมพ์มือแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นแบบของโบราณที่ทำ นะคะ รูปแบบเหมือนเหมือนโบราณที่ก็ทำนะ ตอนนี้เราก็พอปั้นกลมเสร็จแล้วเราก็ทำเป็นปั้นยาวๆ โดยการกดพิมพ์ พิมพ์มือของเราเนี้ยลงไป มันก็จะเป็นรูปรอยนิ้วของเรา แล้วเราก็ขยำอีกประมาณ สองถึงสาม ครั้ง มันก็จะได้มาออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ เนี่ยลักษณะอย่างนี้ ความยาวก็ประมาณนี้ นะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะกะว่า เออ เอาแค่ไหนถึงจะสวยงาม นะ ในที่นี้เราก็กะว่าประมาณเท่านี้แหละ ก็จะสวยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาจัดเรียงไว้ เรียงให้เท่าๆกัน เพื่อเป็นการสังเกตว่าเราวัดความยาวเราจะทำประมาณนี้นะ อ่า ลูกต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาหยำพิมพ์มือ เราเรียกว่าแบบพิมพ์มือ ประมาณสักสามครั้ง ทำให้แน่น นะคะ แล้วก็เรียงไว้ ทำไปอีกสองสามอัน ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ สักสามสี่ครั้ง ค่ะ เราจะเห็นว่าเวลาเราปั้นเนี่ย มันจะพิมพ์เป็นลายพิมพ์มือของเรา เหมือนกับว่าเป็นลายนิ้วนะคะ แล้วเราก็ขยับมา มันจะเป็นรอนสวยงามนะคะ อ่า นะ ต่อไป อ่า ต่อไป นะคะ ลักษณะแบบนี้ จับวางตรงที่เป็นร่องขึ้นก็ได้ สามสี่ ยามสักสามสี่ นะคะ การปั้นข้าวตูเนี่ย เวลามันแน่นแล้ว เวลาเรากินเนี่ย มันก็จะเหนียวหนุบ นุ่มนิ่ม นะ เนียน เนียนแน่น ก็จะเกิดความมันอร่อย เวลาเคี้ยวก็จะกรุบกรุบหน่อยๆ ค่ะ อ่า ประมาณนี้ อันนี้เป็นแบบของโบราณที่เขาปั้นแบบยาวๆหยำๆเราเรียกหยำนะแต่เราจะเรียกแบบพิมพ์มือ นะ เรียกเป็นพิมพ์มือก็ได้นะเนี่ยการ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ดูแล้วก็สวยดีนะคะ ต่อไปอีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะทำก็คือกดพิมพ์เราจะมีพิมพ์เราเรียกว่าแบบพัฒนาขึ้นมานะ ต่อมาก็จะมีการพิมพ์ด้วย อะไรนะเครื่องพิมพ์เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเราเรียกว่าพิมพ์พิมพ์แล้วกดลงไปนะแล้วก็ปั้นลูกเท่าๆกันอีกนั่นแหละนะอย่างที่ปั้นมาอาจจะปั้นให้เห็นอีกนิดนึงว่าเวลาเราจะเราเราเอามาจาก จากที่เราผัดกวนแล้วเนี่ยนะเราก็ปั้นเป็นลูกกลมๆก่อนนะก็ประมาณนี้ที่จะลงพิมพ์ได้เสร็จแล้วเราก็กดลงไปค่ะ กดลงไปให้เรียบ ค่ะแล้วเราก็ใช้พิมพ์เนี่ยกดลงไป โดยใช้นิ้วนิ้วโป้งมากดข้างบนแล้วนิ้วนิ้วนิ้วกลางนิ้วนางวางเกาะข้างๆเพื่อไม่ให้มันดิ้น แล้วกดลงไป พอประมาณ นะแล้วเราก็ให้ลอดลงขึ้นเอาพิมพ์ขึ้น อันนี้เราก็กดเอาขึ้นมามันก็จะออกมาเป็นรอยพิมพ์อย่างนี้ นะเหมือนพิมพ์ที่เรากดลงไป นะเราก็จะมาจับเรียงไว้ นะคะ ต่อไปอันต่อไปก็ทำเช่นเดียวกัน กดหน้าสักนิดหนึ่งใช้พิมพ์กดลงไป พอประมาณ ให้แน่นเพื่อให้เป็นร่อง ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ติดยกขึ้นนะคะข้างๆนี้ก็จะมีปีกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรถ้าก็ทำให้สวยงามไปอีกแบบนึง ค่ะ อันต่อไปก็เช่นเดียวกัน ก็อยู่ในประมาณนี้แหละค่ะ อย่าให้ล้นมากเกินไปถ้าล้นมากพิมพ์จะไม่สวยถ้ามันเยอะไปก็เด็ดออกสักนิดหน่อยได้ ถ้ามันล้นมามันจะปิ้นข้างๆเนี่ย พิมพ์เราจะไม่สวย อยู่ในประมาณนี้ ค่ะ มีปีกบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร แล้วก็กดอย่างเงี้ยใช้วิธีเดียวกัน นะคะเอานิ้วโป้งกดลงไป นิ้วชี้กับนิ้วนาง สองข้างซ้ายและขวาประคองเอาไว้เพื่อไม่ให้มันดิ้นและใช้แรงตรงนิ้วโป้งกดลงไปแล้วให้ลอดขึ้น ก็จะได้เป็นแบบนี้ จะทำให้ดูสักสองแถวแล้วกัน ค่ะ ระดับการเรียงเพื่อให้เกิดความ ไล่เท่าไล่ไล่เลี่ยกันเนี่ยเราก็เวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรจะมาเรียงให้เป็นแถว ระดับจะได้เท่ากัน เพื่อเราจะได้สังเกตว่าความสุกนั้นเท่ากันไหม เพราะเวลาเราปั้นเนี่ยเราก็จะประมาณการเอาเราไม่ได้ชั่ง นะประมาณว่าให้ลูกไล่เรียงกัน บางอันก็จะเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อย แต่ก็อยู่ในประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกดตรงนี้ให้หมดตรงนี้ที่เราปั้นเอาไว้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าแบบแบบพิมพ์นะคะ ใช้วิธีเดียวกัน ค่ะ ค่ะเรียงแล้วก็ดูดี ดูสวยงามนะคะอันนี้ก็ แบบอันนี้เราเรียกว่าแบบพิมพ์ เดี๋ยวเราจะกดพิมพ์ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าข้าวตูใน ในกระมังนี้จะหมดนะคะและจากนั้นเราก็จะไปดูขั้นตอนการอบนะคะ